สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง วันนี้เราจะมาทำแรนดอมหัวข้อที่ว่า ชีวิตคุณก่อนสิ้นปีเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณเป็นเรื่องอะไรและต้องระมัดระวังเรื่องอะไร ลัคนาราศีที่โดดเด่น วิโกราศีกันธาตุดิน จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัส ธาตุดินอควาเรียสราศีกุมธาตุลม แคปริคอร์นราศีมังกรธาตุดิน ไฟธาตุไฟเมษสิงห์ธนูและแซเทิร์นคนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณมี10 11 6 18 19และ23นะคะเดี๋ยวเรามาดูพลังบุญพลังบารมีของคุณก่อนนะคะว่า คุณมีบุญบารมีนะคะสิ่งดีๆในตัวของคุณเนี่ยเป็นเรื่องอะไร พลังบุญบารมีของคุณและ สิ่งดีๆในตัวของคุณเป็นเรื่องอะไร พลังบุญพลังบารมีสิ่งดีๆ ในตัวของคุณนะคะ เป็นไพ่นะครูบาอาจารย์เป็นคนที่มีความรู้นะคะแล้วก็พลังงานของคนที่ เรียกว่า ครูบาอาจารย์คนนี้ชี้ไปที่จักระสีม่วง หมายถึงผู้ตื่นรู้ หมายถึงผู้ที่มีความรู้นะคะแล้วก็เข้าอกเข้าใจชีวิตหรือว่าคำตอบของชีวิตนะคะเป็นผู้ที่ชี้แนะช่องทางแนวทางให้กับผู้อื่นนะคะแสดงในเรื่องของความรู้ความสามารถความโดดเด่นนะคะแล้วก็เป็นพลังงานของคนที่ช่วยเหลือผู้อื่น นะชี้แนะช่องทางแนวทางโอกาสดีๆเป็นไลฟ์โค้ชเป็นครูบาอาจารย์เป็นหมอดูได้ และพลังงานของคุณนะคะคุณเป็นคนที่ไม่หูเบาเป็นคนที่สามารถแยกแยะนะผิดชอบชั่วดีนะ แล้วก็อาจจะมีใครบางคนที่เข้ามาเป่าหูคุณ นะคะมีทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดี คุณสามารถที่จะแยกแยะออกว่านะควรจะรับฟังหรือว่าเชื่อฟังเรื่องอะไรบ้างนะคะเป็นพลังงานคนที่แบบไม่ได้เปิดใจรับรู้เรื่องราวนะคะที่มันเหมือนกับเรียกว่า อาจจะมีคนมาเล่าให้ฟังนะฉะนั้นตัวของคุณเป็นคนที่จิตใจหนักแน่นแล้วก็มั่นคงมากๆในการตัดสินใจไม่เชื่อใครง่ายๆไม่หูเบานะคะแล้วก็พลังงานของคุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจการงานอะไร นะคุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังนะเป็นที่รู้จักแล้วก็นะคะประสบความสำเร็จ พลังงานของคุณจะมีความสุขมากๆ จะมีครอบครัวที่ดีนะ จะมีภรรยาสามีที่ดีนะคะ ชีวิตจะมีความสุขสมบูรณ์ จนอาจจะทำให้ใครบางคนอิจฉานะคะ และพลังงานของคุณนะอาจจะมีบางสิ่งบางอย่าง มาตักเตือน นะคะ ให้ระมัดระวังนะคะ เหมือนกับว่าอาจจะเป็นการไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วติดสินบน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ด้วย ฉะนั้นต้องมีการนะ ก่อนสิ้นปีนะคะทำความสะอาด เรียกว่าหิ้งพระ นะ หรือว่ากราบไหว้ศาล นะที่ ดูแลปกปักรักษาคุณนะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเตือนว่า เอ๊ะ มีการไปบนบานศาลกล่าวอะไรไว้หรือเปล่านะคะ ก็ต้อง กราบไหว้ขอพรให้ดีๆนะคะ ระมัดระวังเหตุร้ายเหตุด่วนที่จะเกิดขึ้น พลังงานของคุณนะคะ ด้วยความโดดเด่น ด้วยความที่ตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่มีชื่อเสียงแล้วก็ประสบความสำเร็จ นะ ก็อาจจะมีพลังงานของคนที่อิจฉา หรือว่าคนที่เขาไม่อยากจะให้คุณมีความเจริญก้าวหน้าไปมากกว่าเขานะคะ เขาอาจจะขัดขวางคุณ ขัดขวางความสำเร็จของคุณ ฉุดดึงคุณ หรือว่าบอกคุณไม่ให้คุณทำในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ ก็ระมัดระวังด้วย เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในความรู้ความสามารถของตัวเอง นะ มีพลังงานของคนที่แอบส่องแอบดูพฤติกรรมของคุณนะ มีการสาปแช่งคุณ หรือว่าอยากจะให้คุณล้มเหลวผิดพลาดในชีวิตนะคะ ก็ไม่ต้องไปสนใจทำชีวิตให้ดี มีความสุขและมองไปสู่เป้าหมายนะคะ ระมัดระวังด้วย เพราะว่ามีพลังงานของคนที่อิจฉาคิดไม่ดีกับคุณ ตัวของคุณสามารถที่จะปล่อยวาง สามารถที่จะให้อภัยนะคะ เป็นคนที่จิตใจมั่นคงหนักแน่น และก็สามารถที่จะเผชิญกับปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้เป็นอย่างดีนะคะ ให้นั่งสมาธิฝึกจิตใจให้มั่นคงนะคะ ไม่ต้องไปรับรู้ ไม่ต้องไปสนใจเรื่องราวเหตุการณ์ที่มาบั่นทอนจิตใจ หรือว่าสร้างความทุกข์ให้กับคุณ ตัวของคุณเป็นผู้ที่มีบารมี มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ คอยอยู่เคียงข้าง คอยปกป้องคุ้มครองดูแลคุณนะคะ ทำจิตใจให้เข้มแข็งและมั่นคงต่อไป คุณจะสามารถฝ่าฟันผ่านอุปสรรคปัญหาไปได้นะคะ พลังงานของคุณ นะ เป็นพลังงานของคนที่ มีความรักที่ดีเข้ามา หรือว่ามีคู่รักคนรักที่ดีเข้ามา ฉะนั้นอาจจะมีพลังงานของคนเก่าๆ เพื่อนเก่านะที่คิดถึงเราแล้วอยากจะกลับเข้ามาในชีวิตของเรา แต่อาจจะช้าเกินไป ตอนนี้เวลานี้คุณอาจจะได้พบเจอสิ่งดีๆ คู่รักที่ดีแล้วนะคะ ไม่ต้องไปสนใจ มีใครบางคนเสียดายคุณอยู่นะคะ และพลังงานของคุณระมัดระวังในเรื่องของการนะคะ ที่อาจจะถูกลมพัดลมเพ นะคนทำคุณไสยใส่ทำของใส่แต่เชื่อว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองดูแลหมั่นนั่งสมาธิทำจิตใจให้เข้มแข็ง นะคะสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถทำร้ายทำอันตรายคุณได้เพราะจิตใจของคุณนั้นมั่นคงหนักแน่นและมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองดูแลนี่คือพลังงานบุญของคุณนะคะ และเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ชีวิตของคุณก่อนสิ้นปีเรื่องราวดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณเป็นเรื่องอะไรนะคะและจะต้องระมัดระวังเรื่องอะไร เรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณเป็นเรื่องอะไรก่อนสิ้นปี และจะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรนะ แรนดอมเป็นคลิปพลังงานรวม อาจจะไม่เกิดขึ้นกับทุกคนทุกท่านนะคะบางเรื่องก็เกิดหรือว่าบางเรื่องก็อาจจะไม่เกิดนะคะฟังเพื่อเป็นการนำทาง นี่เรื่องที่จะแนะนำนะคะ เรามาดูนะคะ เรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณเรื่องที่1นะมีการหันหลังให้ กับเหตุการณ์สถานการณ์เรื่องราวนะคะมีการเดินหน้าไปสู่อนาคตของคุณนะโดยที่ไม่สนใจ เรื่องราวในอดีตอีกต่อไปแล้วนะคะ คุณมีการตัดสินใจหันหลังให้กับบางเรื่องบางสิ่งบางอย่าง นะคะแล้วก็กล้าที่จะ ท้าชนนะคะกล้าที่จะต่อสู้กล้าที่จะฝ่าฟันอดทนดิ้นรนไปสู่เป้าหมายของคุณนะคะพลังงาน The Chariot เนี่ยนะมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะ แล้วก็มีความที่แบบเหมือนอยากจะปกป้องศักดิ์ศรีนะปกป้องความฝันของตัวเองนะทำให้มันเป็นความจริงฉะนั้นจึงเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคและก็เรื่องราวปัญหาต่างๆนะฉะนั้นจะเหมือนกับว่าเดินหน้าไปสู่ อนาคตนะคะอย่างชัดเจนและก็มั่นคงนะหรือว่าอาจจะมีการเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดได้ และนะคะ Ace of Swords เป็นพลังงานของคนที่แสดงออกถึงความชัดเจนความเด็ดขาดความมุ่งมั่นนะคะที่จะประสบความสำเร็จนะคะปลายดาบมีมงกุฎอยู่ ก็หมายถึงว่าตัวของคุณเองนั้นจะกล้าที่จะตัดสินใจ นะเอาชนะอุปสรรคปัญหาบางสิ่งบางอย่างบางเรื่องนะคะแม้มันจะไม่ได้แก้ไขแต่คุณจะตัดออกไปจากชีวิตแล้วก็จิตใจของคุณอย่างเด็ดขาดนะไปสู่ความสำเร็จ ที่แน่วแน่นะคะ ชัยชนะที่ รอคุณอยู่นะคะมากมายบางคนท่านมีความใฝ่ฝันนะที่อยากจะประสบความสำเร็จอยากจะมีบ้านอยากจะมีทรัพย์สินอยากจะมีเงินมีทองมีงานรายได้ที่คุณทำสิ่งที่คุณลงมือลงแรงทำนะคะกำลังจะผลิดอกออกผลหรือว่าอนาคตข้างหน้าความใฝ่ฝันของคุณจะประสบความสำเร็จนะคะทั้งแก้วแหวนเงินทองบ้านทรัพย์สมบัตินะคะสิ่งต่างๆที่คุณต้องการนะคะคุณจะได้รับมันแน่นอนในอนาคต และนะคะตัวของคุณเองเป็น Queen of Swords เป็นพลังงานของคนที่ รักเกียรติแล้วก็รักศักดิ์ศรีมีความซื่อสัตย์มีความซื่อตรงมีความมั่นคงและก็ชัดเจนเด็ดขาดกับตัวเองนะคะยอมหักไม่ยอมงอแล้วก็นะคะถ้าหากมีเหตุการณ์สถานการณ์ที่สร้างความวุ่นวายปั่นป่วนเป็นคนที่มีกำแพงมีขอบเขตเป็นของตัวเองไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครไม่ไปวุ่นวายกับใครฉะนั้นตัวของคุณเองจึงนะเหมือนกับเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่ของตัวเองและโฟกัสสิ่งที่มันสำคัญกับชีวิตของตัวเองฉะนั้นนะเป็นคนที่ ชัดเจนเด็ดขาดนะคะยอมหักไม่ยอมห่อ ก็อาจจะทำให้นะคนที่เหมือนอยากจะเข้ามาในชีวิตของคุณไม่กล้านะที่จะมาก่อเรื่องหรือว่าหาเรื่องนะไพ่ The Devil เป็นพลังงานของความหมกมุ่นนะหรือว่ามีสถานการณ์เหตุการณ์เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์รักซ้อนหรือว่านะมีการไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับบางเรื่องบางอย่างความรักความสัมพันธ์นะที่ปกปิดปิดบังนะคะคู่รักคนรักนะสำหรับคนโสดนะอาจจะมีความไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันเกี่ยวกับคู่รักคนรักที่เขาอาจจะเคยแต่งงานหรือว่ามีครอบครัวแล้วก็ให้ระมัดระวังหรือว่าคนที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วคู่รักคนรักอาจจะมีความสัมพันธ์อื่นๆเข้ามานะคะก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของความรักหรือว่าจะไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันเกี่ยวกับอบายมุขบางอย่างนะคะ การพนันนะคะหุ้นหวยต่างๆได้ด้วย และนะคะสำหรับความรักความสัมพันธ์ที่เข้ามานะคนโสดคู่รักคนรักจะมีการพัฒนามีสถานะอย่างรวดเร็ว นะคะแล้วก็นะประสบความสำเร็จนะเป็นคนที่มีความสุขมากๆหรือว่าไม่ว่าจะทำธุรกิจการงานอะไรนะก็จะเป็นคนที่ได้รับสิ่งดีๆนะแล้วก็ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียง เป็นที่รู้จักนะคะหรือว่าแม้จะมีการเริ่มต้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะจะเป็นคนที่ได้เจอคู่แท้รักแท้ที่เข้ามาเกื้อกูลสนับสนุนช่วยเหลือกันในเรื่องของความสัมพันธ์การเงินนะคะการเริ่มต้นชีวิตใหม่จะทำให้เจอสิ่งใหม่ๆและการวางแผนอนาคตที่ดีนะคะ และมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของโชคลาภการเงินเข้ามาด้วย พลังงาน The Empress เป็นพลังงานของคนที่มีความมั่งคั่งสมบูรณ์แบบ มีความเพียบพร้อมนะกินดีอยู่ดีและมีความสุขเป็นคนจิตใจดีมีเมตตา เป็นคนที่มีบุญบารมีเก่าหนุนนำดวงชะตานะคะ ได้เจอภรรยาสามีคู่รักที่เกื้อกูลสนับสนุน ชีวิตรักมีความมั่นคงอุดมสมบูรณ์นะคะ ประสบความสำเร็จ แล้วก็นะคะ อาจจะมีพลังงานของการที่ได้รับโอกาส หรือว่าโชคลาภความสำเร็จมาจากเด็ก หรือว่านะคะได้รับโอกาสในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะในสถานที่ทำงานได้ด้วย The Strength เป็นพลังงานของคนที่มีความจิตใจดี มีบุญเก่านะบารมีหนุนนำนะเป็นคนที่เหมือนกับว่าสร้างบุญสร้างกุศลมาดีนะฉะนั้นศัตรูหมู่มารพ่ายแพ้นะคะ เหตุการณ์สถานการณ์ที่จะเข้าไปตกอยู่ใน ความสัมพันธ์ที่เป็นตัวเลือกเป็นทางเลือกนะมีการจะต้องตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง ในการแสดงออกถึงความชัดเจน เด็ดขาดของชีวิตนะมีการพยายามที่จะแสดงออกถึง ความต้องการของตัวเองนะมีลักษณะของความที่เหมือนกับว่า ความทะเยอทะยานความประสบความสำเร็จนะคะ The Emperor เป็นพลังงานของคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่โตนะมีโอกาสที่จะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงาน ได้รับโอกาสดีๆนะคะได้รับเงินโบนัสได้รับเงิน ค่าคอมมิชชั่น ปัญหาบางสิ่งบางอย่างนะคะ อาจจะเกิดขึ้นนะเป็นปัญหาคาราคาซังตั้งแต่เมื่อครั้งในอดีตนะแต่เชื่อว่าอีกไม่ช้าไม่นานนะสามารถที่จะหลุดพ้นออกจากสถานการณ์ปัญหานี้ได้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองดูแลนะคะ ชี้แนะช่องทางแนวทางให้เห็นทางสว่างนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานของครูบาอาจารย์ที่นะเหมือนกับได้รับโอกาสหรือว่าได้รับการปลดปล่อย นะจากเหตุการณ์สถานการณ์ความทุกข์ปัญหาต่างๆนะและชีวิต ที่ดีนะที่จะเกิดขึ้นนะคะเป็นพลังงานของคนที่มีในเรื่องของการสร้างบุญสร้างกุศล นะคะเป็นคนจิตใจดีมีเมตตามีบุญบารมีเก่าหนุนนำดวงชะตา หากสิ่งใดที่ไม่ได้รับความยุติธรรม นะต่อจากนี้เป็นต้นไปชีวิตของคุณนะไม่ต้องรอคอยอีกต่อไปนะคะสิ่งใดที่มันเหมือนกับว่า คุณอาจจะไม่ได้รับความยุติธรรมหรือว่าไม่ได้รับการสนับสนุนเกื้อกูลนะจากเพื่อนจากสังคมนะชีวิตของคุณนะจะหมดสิ้นในเรื่องของปัญหาความทุกข์นะเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ใครที่คิดร้าย ใครที่ทำไม่ดีกับคุณนะคะเขาจะได้รับผลกรรมทันทีนะคะและตัวของคุณเองไม่จำเป็นที่จะต้องเหมือน ต้องไปทำอะไรเลยนะไม่ต้องไปเหมือนเรียกว่าไปลงมือทำหรือว่าจัดการสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยปกป้องคุ้มครองดูแลคุณนะพลังงานของคุณเหมือนกับว่าต่อจากนี้เดินไปสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะจัดการคนที่คิดร้ายและทำไม่ดีกับคุณนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน เรื่องที่คุณจะต้องระมัดระวังนะคะเป็นเรื่องอะไร เป็นพลังงานของการที่อาจจะมีผู้คนสังคมนะที่ใส่ร้ายป้ายสีคุณนะกลั่นแกล้งหรือว่าดูถูกเหยียดหยามคุณนะคิดอยากจะทำร้ายคุณนะแต่กลุ่มคนเหล่านั้นเขาอาจจะใช้คำพูดหรือว่าความรู้ความสามารถของเขานะคะทำลายชื่อเสียงของคุณแต่ไม่สามารถที่จะทำอะไรคุณได้คุณเป็นคนที่มีจิตใจดี มีความเมตตากรุณาต่อผู้อื่นนะคะเป็นคนสร้างบุญสร้างกุศลฉะนั้นนะชีวิตของคุณจะได้รับการเกื้อกูลการสนับสนุนจากเพื่อนจากสังคมนะจากคนใกล้ตัวหรือว่ามีบุญเก่าหนุนนำดวงชะตานะสนับสนุนให้ตัวของคุณเนี่ยหลุดพ้นจากวิบากกรรมปัญหาต่างๆนะคะจะทำให้ตัวของคุณนะแคล้วคลาดปลอดภัยจากพลังงานของคนที่คิดร้ายและทำไม่ดีกับคุณคนเหล่านี้จะพ่ายแพ้นะคะในเรื่องของ สิ่งไม่ดีนะที่จะสะท้อนย้อนกลับไปตัวของคุณจะรับรู้หรือว่าได้เห็นว่ากลุ่มคนเหล่านี้นะคะเหมือนกับว่าพยายามที่จะพูดหรือว่าทำร้ายคุณแต่ไม่สามารถที่จะหยุดยั้งนะชีวิตของคุณหรือว่าความเจริญก้าวหน้าหรือว่าเป้าหมายของคุณได้นะคะตัวของคุณได้รับการปกป้องจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วก็มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคอยจับจ้องนะช่วยเหลือคุณนะแล้วก็เนรมิตนะให้ตัวของคุณเนี่ยได้หลุดพ้นจากปัญหาบางสิ่งบางอย่างเรื่องราวสถานการณ์ความตึงเครียดหรือว่าปัญหาที่นะมันอยู่ในหัวของคุณนะคะบางสิ่งบางเรื่องไม่จำเป็นที่จะต้องนะเก็บมาใส่ใจนะเริ่มต้นชีวิตใหม่ก้าวไปสู่เส้นทางใหม่ความสุขความสำเร็จนะคะของคุณกำลังรอคุณอยู่หรือว่าสำหรับคนโสดก็อาจจะมีคู่รัก คนรักเข้ามานะเติมเต็มความสุขให้คุณนะคะได้แต่งงานได้ใช้ชีวิตคู่ที่ดีนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาการงานนะคะปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะหรือว่าในเรื่องของภาระต่างๆนะคะภาระค่าใช้จ่ายภาระความรับผิดชอบภาระเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะจะหมดไปนะคุณจะกลายเป็นคนที่ได้รับความรักได้รับการสนใจจากผู้คนมากมายชีวิตรักของคุณจะมั่นคงนะคะและมีชีวิตที่ดีมีความสุขนะคนโสดก็มีโอกาสได้พบเจอคู่รักรักแท้ได้แต่งงานนะคะได้ใช้ชีวิตคู่นะคะร่วมกัน ชีวิตต่อจากนี้เป็นต้นไปนะจบหมดสิ้นในเรื่องของวิบากกรรมปัญหาบางสิ่งบางอย่าง นะคะตัวของคุณจะได้เดินทางหรือว่าได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้มีอิสระเสรีนะไม่มีสิ่งใดมาผูกมัด หรือว่าถ้าหากคุณนะมีในเรื่องของการ เจ็บไข้ได้ป่วยนะสุขภาพนะร่างกายไม่แข็งแรงนะอีกไม่ช้าไม่นานนะไม่เกิน2วัน2เดือน2ปีนะชีวิตของคุณนะจะกลับมาเข้มแข็งแข็งแรงนะแล้วก็นะมีในเรื่องของการที่ วางแผนชีวิตนะคะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆปัญหาบางสิ่งบางอย่างปัญหาการเงินปัญหาที่เกิดขึ้นกับคุณจะหมดไปแน่นอนนะใครมีสภาวะหนี้สินค่าใช้จ่ายคุณจะได้รับ ในเรื่องของการเงินและความมั่งคั่งความสำเร็จนะธุรกิจการงานที่คุณลงทุนลงแรงไปนะคะจะประสบความสำเร็จคุณจะกลายเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีหรือว่ามีคู่รักคนรักสายเปย์เข้ามาช่วยเหลือคุณนะสำหรับใครที่มีปัญหาความทุกข์นะ10ดาบนี้เป็นในเรื่องของ ธุรกิจการงานความรักความสัมพันธ์ปัญหาบางสิ่งบางอย่างนะตัวของคุณเป็นคนที่ชัดเจนเด็ดขาดนะสามารถที่จะตัดสินใจเลือกทำในสิ่งที่ดีให้กับตัวของคุณได้ฉะนั้นนะคะบางสิ่งบางเรื่องที่คอยนะมาเป็น ความทุกข์ใจหรือว่าปัญหานะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวปัญหาในอดีตความสัมพันธ์ในอดีตนะคะต่อจากนี้เป็นต้นไปชีวิตของคุณจะดีขึ้นนะคุณสามารถที่จะหลุดพ้นนะจากวิบากกรรม ความรักความสัมพันธ์หรือว่าปัญหาการเงินปัญหาการงานด้วยความขยันด้วยความมุ่งมั่นนะตั้งใจนะจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นกับคุณนะพลังงานของคุณนะเป็นพลังงานของคนที่ มีความ เรียกว่านะมีพลังงานของการดึงดูดคู่รักคนรักหรือว่าผู้คนเข้ามาชื่นชอบชื่นชมนะคะเป็นพลังงานของคนที่ได้รับการสนับสนุนเกื้อกูลจากบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างทำธุรกิจการงานอะไรก็ประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียง นะเป็นที่รู้จักนะเป็นเดอะสตาร์เป็นคนที่มีชื่อเสียงสวยหล่อ มีผู้คนมากมายให้ความ ชื่นชอบชื่นชมนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานของ10เหรียญนะคนที่มีความมั่งคั่งคนที่มีความอุดมสมบูรณ์นะในเรื่องของธุรกิจการงานและครอบครัวที่สมบูรณ์แบบคุณจะได้รับความรักที่ดีเจอมิตรภาพที่ดีเจอคนที่จริงใจหรือว่ามีการลงทุนธุรกิจการงานหรือว่ามีคนเข้ามาให้คำแนะนำให้คำปรึกษาที่ดีชี้แนะช่องทางแนวทางแสงสว่างในชีวิตให้นะคะสำหรับใครที่อาจจะมีอุปสรรคในเรื่องปัญหานะคะต่อจากนี้เป็นต้นไปปัญหาต่างๆอุปสรรคต่างๆเจ้ากรรมนายเวรต่างๆจะหมดไปจากชีวิตของคุณได้ไพ่ The Judgment นะคะเป็นพลังงานของคนที่มีการเกิดใหม่มีการเริ่มต้นใหม่นะคะชีวิตของคุณต่อจากนี้เป็นต้นไปจะพุ่งทะยานไปสู่ความสำเร็จและความเจริญก้าวหน้าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะเปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนสถานที่อาศัยเปลี่ยนสถานที่ทำงานเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นคุณจะรักตัวเองมากขึ้นคุณจะมีความมั่งคั่งนะจากการที่ นะวางแผนชีวิตนะประหยัดกินประหยัดใช้หรือว่าอดออมนะคุณจะมั่งคั่งคุณจะร่ำรวย คุณจะหวงแหนนะหรือว่าคุณอาจจะได้รับมรดกตกทอดนะคะจาก ครอบครัวหรือว่าจากคุณพ่อคุณแม่ การเงินของคุณจะหมุนจ่ายคล่องนะคะหรือว่ามีรายได้เข้ามานะคะให้ใช้จับจ่ายได้คล่องมือนะคะแล้วก็ปัญหาในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งปัญหาที่มีศัตรูหรือว่าคนที่คิดร้ายต่อจากนี้เป็นต้นไปศัตรูแพ้ภัยศัตรูนะคะจะไม่กล้าเข้ามา ทำร้ายคุณตัวของคุณเองจะมีจิตใจที่มั่นคงหนักแน่นนะคะไม่สนใจไม่ใส่ใจนะพลังงานรอบข้างที่แบบไม่มีประโยชน์หรือว่าไม่ได้ให้คุณประโยชน์กับคุณคุณจะสามารถที่จะตัดพลังงานนะที่ เหมือนคุณจะรับรู้ถึงพลังงานของคนที่คิดร้ายทำไม่ดีกับคุณคุณสามารถที่จะ เรียกว่าเชื่อใจแล้วก็มั่นใจในตัวของคุณเองนะตัวของคุณจะรักความสันโดษแล้วก็นะคะเหมือนกับว่าเลือกทำในสิ่งที่ดีให้กับตัวเองไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะอนาคต ตัวคุณนะเป็นพลังงานของคนที่มีในเรื่องของการรักความเจริญก้าวหน้ามีความมั่นคงในเรื่องของอาชีพการงานนะแล้วก็เป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถ นะคะแล้วก็มีลักษณะของความเป็นผู้นำกล้าทำกล้าตัดสินใจมีการโฟกัสในเรื่องของธุรกิจการงานประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงโด่งดังได้รับการยอมรับได้รับการชื่นชอบชื่นชมโดยเฉพาะธุรกิจการงานต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศจะมีสิ่งดีๆเข้ามาจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงและประสบความสำเร็จนะคะสิ่งใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะเรื่องราวในอดีตตัวของคุณนั้นนะจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหาจะเป็นคนที่ ได้รับ การ ชื่นชมสนับสนุนในเรื่องของธุรกิจการงานนะคะหรือว่าสำหรับสาวโสดพ่อม่ายแม่ม่าย จะมีคนรู้จักมากมายจะเป็นที่ดึงดูดเป็นที่สนใจแก่ผู้คนนะคะเป็นพลังงานของคนที่ประสบความสำเร็จนะแม้ตัวของคุณเองอาจจะเจอปัญหาบางสิ่งบางอย่างบางเรื่องที่มันทำให้ตัวของคุณนั้นเครียดคิดมากคิดเยอะกินไม่ได้นอนไม่หลับแต่ปัญหาเหล่านั้นนะคะคนเหล่านั้นที่คิดร้ายทำไม่ดีกับคุณ ท้ายที่สุดแล้วเขาจะเจอในเรื่องของวิบากกรรมกงกรรมกงเกวียนหรือว่าสิ่งต่างๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจักรวาลจะทำให้ตัวของคุณได้หลุดพ้นนะคะจากปัญหาต่างๆเหล่านั้นนะคุณจะโชคดีและคุณจะมีความสำเร็จนะเหมือนกับว่าบุญกุศลของคุณนะจะสะท้อนกับพลังงานชั่วร้ายไปสู่คนกลุ่มเหล่านั้นที่คิดร้ายทำไม่ดีกับคุณชีวิตของคุณจะมีแต่ความมั่งคั่งกินดีอยู่ดีมีความสุขและมีความสำเร็จใช้ชีวิตนะเฉลิมฉลองนะคะก่อนสิ้นปีอย่างแน่นอนนะคะกด Subscribe ไลค์แชร์รับเอาพลังงานขอบคุณทุกการติดตามค่ะ